สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
ในตอนที่ประเทศส่วนใหญ่นะคะยังปกครองในระบบกษัตริย์เนี่ยยังมีสงครามต้องแย่งอาณาเขตเมืองกันเนี่ยก็คือจะเป็นยุคที่ศาสนาเนี่ยมีผลต่อจิตใจคนเยอะนะคะคือศาสนากับการปกครองเนี่ยแทบจะกลมกลืนกันเลยทีเดียวค่ะในเมื่อพระสันตะปาปาในอดีตมีอำนาจมากมายขนาดนี้นะคะจะเป็นยังไงถ้ายุคนึงเคยมีพระสันตะปาปาที่นิสัยค่อนข้างไม่ค่อยดีแล้วกันอะมาปกครองผู้คนนะคะมันจะปั่นป่วนกันขนาดไหนเชียวแล้วในตระกูลเนี่ยก็มีความพยายามที่จะส่งต่ออำนาจกับลูกหลานตัวเองนะคะแทนที่จะแข่งขันกันด้วยความสามารถก็มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะกับคณะคาร์ดินัลค่ะเพื่อที่จะให้ลูกชายของเขาเนี่ยได้ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาคือต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นที่ฮือฮาหนักมากนะคะไม่ใช่เพราะว่าความเก่งกาจหรืออะไรนะแต่มันเป็นเพราะว่าอายุน้อยมากค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมอีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของพระสันตะปาปาค่ะเพราะใกล้จะรู้แล้วว่าพระคาร์ดินัลองค์ไหนที่จะได้รับคัดเลือกจากประชุมลับสุดยอดและได้ขึ้นแท่นเป็นพระสันตะปาปาองค์ใหม่นั่นเองค่ะซึ่งเขาก็ได้กำหนดวันมาแล้วนะคะว่าจะเลือกกันในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ค่ะสำหรับใครที่ติดตามนะคะก็อย่าลืมกดไลฟ์แล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ยังงงแล้วก็สงสัยนะคะว่าเฮ้ยจูกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่พระสันตะปาปาคือใครและการคัดเลือกของพระสันตะปาปาเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็สามารถไปรับชมได้ที่ตอนที่แล้วที่จูได้เล่าไว้นะคะจูก็ได้เล่าแบบละเอียดไว้เลยสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกันแล้วเนาะว่าพระสันตะปาปาเนี่ยก็คือมุขนายกแห่งคริสตจักรแห่งกรุงโรมเนาะก็คือเป็นตำแหน่งผู้นำสูงสุดของศาสนาคริสต์นะคะสำหรับหน้าที่ในปัจจุบันหลักๆเลยก็คือทำหน้าที่บริหารเผยแพร่คำสอนศาสนานะคะเน้นการสานสัมพันธ์ระหว่างผู้คนแล้วก็เป็นประธานในงานกุศลนะคะแต่ถ้าเป็นพระสันตะปาปาในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างเลยนะคะทุกคนคือในสมัยก่อนเนี่ยในตอนที่ประเทศส่วนใหญ่นะคะยังปกครองในระบบกษัตริย์เนี่ยยังมีสงครามต้องแย่งอาณาเขตเมืองกันเนี่ยก็คือจะเป็นยุคที่ศาสนาเนี่ยมีผลต่อจิตใจคนเยอะนะคะคือศาสนากับการปกครองเนี่ยแทบจะกลมกลืนกันเลยทีเดียวค่ะคือไม่ได้แบ่งแยกกันชัดเจนเหมือนกันในปัจจุบันนะคะมันก็ยิ่งทำให้อำนาจของพระสันตะปาปาเนี่ยมากขึ้นตามไปด้วยนะคะในบางยุคสมัยเนี่ยกษัตริย์ก็ต้องให้พระสันตะปาปาเนี่ยเป็นผู้สวมมงกุฎให้ค่ะเพื่อสร้างความชอบธรรมในการปกครองเพราะฉะนั้นงานสมัยก่อนของพระสันตะปาปาเนี่ยก็คือนอกจากจะด้านศาสนาแล้วนะคะก็ยังมีบทบาททางด้านสงครามการเมืองคือเอาง่ายๆเลยก็คือมีบทบาทในทางโลกมากกว่าปัจจุบันนั่นเองในเมื่อพระสันตะปาปาในอดีตมีอำนาจมากมายขนาดนี้นะคะจะเป็นยังไงถ้ายุคนึงเคยมีพระสันตะปาปาที่นิสัยค่อนข้างไม่ค่อยดีแล้วกันอะมาปกครองผู้คนนะคะมันจะปั่นป่วนกันขนาดไหนเชียวสัปดาห์นี้จูก็เลยจะพาทุกคนไปล้วงความลับดำมืดของพระสันตะปาปาในประวัติศาสตร์ที่มีรายชื่อกว่า 200 องค์นะคะ และมีอยู่องค์หนึ่งที่ได้รับการกล่าวขานเลยว่าเป็นพระสันตะปาปาที่อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะคือมีการกระทำการเลวร้ายจนสุดท้ายเนี่ยถูกขับไล่ออกจากกรุงโรมค่ะซึ่งพระองค์ก็มีนามว่า สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 9 ค่ะย้อนกลับไปที่กรุงโรมราวๆคศ 1012 นะคะมีเด็กชายคนหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาในครอบครัวขุนนางที่มีอิทธิพลมีชื่อว่าทีโอฟิแลคตัสนะคะและจะห้อยท้ายชื่อตระกูลว่าทัสคูลัมหรือเรียกชื่อเต็มๆว่าทีโอฟิแลคตัสแห่งทัสคูลัมทัสคูลัมก็เป็นเมืองในกรุงโรมนั่นแหละค่ะแต่พอถึงยุคหนึ่งตอนที่มีสงครามเนี่ยก็ล่มสลายไปแล้วนะคะทุกวันนี้ก็จะเหลือแต่ซากเมืองโบราณให้เห็นเท่านั้นแต่เอาเป็นว่ายุคสมัยที่ทีโอฟิแลคตัสเนี่ยเกิดมาในตระกูลทัสคูลัมนะคะยังมีอำนาจอยู่ถามว่าทำไมถึงมีอำนาจนะคะนอกจากความร่ำรวยแล้วตระกูลนี้เนี่ยบรรพบุรุษเป็นพระสันตะปาปาซึ่งในยุคที่ทีโอฟิแลคตัสนะคะเกิดมาในตระกูลทัสคูลัมนะก็ได้ศักดิ์เป็นหลานของพระสันตะปาปาสององค์ด้วยกันนั่นก็คือพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 8 และพระสันตะปาปายอห์นที่ 19 นั่นก็แปลว่าอำนาจทางการเมืองหรือว่าศาสนาเนี่ยอยู่ในกำมือของตระกูลทัสคูลัมเลยแล้วในตระกูลเนี่ยก็มีความพยายามที่จะส่งต่ออำนาจกับลูกหลานตัวเองนะคะแทนที่จะแข่งขันกันด้วยความสามารถพอทีโอฟิแลคตัสโตขึ้นเนี่ยพ่อของเขาอันเบริกที่3 เคาน์แห่งทัสคูลัมนะคะก็มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะกับคณะคาร์ดินัลค่ะเพื่อที่จะให้ลูกชายของเขาเนี่ยได้ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาเพื่อสืบทอดบัลลังก์ศาสนาต่อจากพระสันตะปาปายอห์นที่ 19 นั่นเองซึ่งก็ไม่รู้ว่าด้วยอำนาจเงินหรืออะไรนะคะหลังจากที่สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นที่ 19 สวรรคตไปเนี่ยในปีคศ 1032 นะคะทีโอฟิแลคตัสที่ตอนนั้นอายุแค่ 18-19 ปีก็ได้รับการคัดเลือกเป็นพระสันตะปาปาและมีพระนามว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 9 ค่ะคือต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นที่ฮือฮาหนักมากนะคะไม่ใช่เพราะว่าความเก่งกาจหรืออะไรนะแต่มันเป็นเพราะว่าอายุน้อยมากค่ะจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังได้รับการบันทึกว่าเป็นพระสันตะปาปาที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์มันก็ยังมีบางหลักฐานนะคะที่บันทึกไว้ว่าทีโอฟิแลคตัสเนี่ยขึ้นเป็นพระสันตะปาปาตั้งแต่อายุ 11 ปีด้วยซ้ำเฟอร์ดินานด์นักประวัติศาสตร์ชาวเยอรมันนะคะที่เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ยุคกรุงโรมเนี่ยเขียนบันทึกถึงโป๊ปเบเนดิกต์ที่ 9 ไว้ว่าดูเหมือนว่าปีศาจจากนรกในคราบบาทหลวงจะครอบครองเก้าอี้ของเปโตรและทำให้ความลึกลับศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาเสื่อมเสียด้วยการกระทำอันเย่อหยิ่งของเขาหรือแม้แต่สมเด็จพระสันตะปาปาวิกเตอร์ที่3นะคะที่ขึ้นมาแทนเบเนดิกต์ตอนหลังเนี่ยก็พูดไว้ว่าเขามีการข่มขืนฆาตกรรมและการกระทำอื่นๆที่รุนแรงและมีการรวบเสพสังวาสชีวิตในฐานะสันตะปาปาของเขานั้นช่างเลวร้ายชั่วช้าและน่าเกลียดชังเหลือเกินจนข้าพเจ้ารู้สึกขนลุกเมื่อนึกถึงมัน นอกจากนี้นะคะยังมีบันทึกด้วยว่าเขาเนี่ยไม่ได้กระทำการล่วงเกินแค่กับเพศตรงข้ามนะคะแต่ยังทำกับผู้ชายด้วยกันค่ะบางคนเนี่ยเป็นญาติของตัวเองก็มีนะคะหรือแม้กระทั่งในเด็กเล็กก็มีค่ะ คือจะไม่ขนลุกก็ยังไงยังไงอยู่มันก็น่าขนลุกอยู่ใช่ไหมคะเรียกได้ว่าคือเป็นยุคสมัยที่โหดร้ายจริงๆค่ะแล้วก็เลวร้ายจริงๆนะคะทุกคนแล้วพอมันเกิดกับคนที่เป็นผู้นำทางศาสนาเนี่ยแน่นอนค่ะว่ามันไม่มีใครรับได้อย่างแน่นอนในยุคสมัยพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 9 เนี่ยบริหารทุกอย่างก็เป็นไปอย่างโหดร้ายค่ะใครที่เป็นปริปักษ์ต่อพระองค์นะคะก็จะต้องออกจากพระศาสนจักรไปค่ะรวมทั้งข่าวฉาวทางเพศการใช้ความรุนแรงต่างๆเนี่ยใครเห็นนะคะใครก็ทนไม่ไหวค่ะทั้งประชาชนทั้งพระคาร์ดินัลนะคะต่างก็ต่อต้านจนเกิดจลาจลในกรุงโรมค่ะเพราะว่าไม่พอใจกับพฤติกรรมที่ไม่อยู่ในศีลธรรมของเบเนดิกต์นะคะจนเบเนดิกต์ที่ 9 เนี่ยต้องออกจากกรุงโรมไปค่ะ แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะจบแค่นั้นนะคะอย่าเพิ่งคิดว่าไปแล้วไปลับนะคะต้องบอกว่าอำนาจของตระกูลนี้เนี่ยไม่ได้เสื่อมลงง่ายๆค่ะเบเนดิกต์ที่ 9 นะคะต้องออกจากกรุงโรมไปในปีคศ 1036 ค่ะแต่ต่อมาตระกูลคัสทูลัมนะคะก็ได้รับการช่วยเหลือจากจักรพรรดิคอนราดที่ 2 นะคะแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ให้กลับมาที่กรุงโรมค่ะและขึ้นเป็นพระสันตะปาปาอีกครั้งนั่นเองเบเนดิกต์ที่ 9 นะคะก็ได้ปกครองต่อมาเรื่อยๆค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่มีการปรับปรุงตัวแต่อย่างใดนะคะคือเช้าเหมือนเดิมนะคะจนถึงปีคศ 1044 นะคะคนก็เริ่มทนไม่ไหวอีกแล้วนะแบบว่าเฮ้ยไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองหน่อยเหรอก็เลยเริ่มมีการประท้วงนะคะก็มีการลุกฮือขึ้นอีกครั้งนะคะจนเบเนดิกต์ที่ 9 เนี่ยก็ต้องออกจากกรุงโรมไปอีกซึ่งก็มีสมเด็จพระสันตะปาปาซิลเวสเตอร์ที่ 3 ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาแทนทุกคนอาจจะคิดว่าเรื่องวุ่นวายจบแล้วนะคะแต่ยังไม่จบค่ะครั้งที่2ยังพอทนครั้งที่3นี้พอเลยทุกคนเบเนดิกต์ที่ 9 กลับมาอีกแล้วนะคะพระองค์และครอบครัวของพระองค์เนี่ยได้รวบรวมผู้สนับสนุนและกองทัพมาขับไล่พระสันตะปาปาซิลเวสเตอร์ที่ 3 และตั้งตัวเป็นพระสันตะปาปาอีกครั้งในปีคศ 1045 ค่ะหลังจากนั้นไม่นานค่ะเบเนดิกต์ที่ 9 เนี่ยก็เกิดอยากจะแต่งงานนะคะก็อยากจะออกจากการเป็นสมณเพศนะคะอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกแต่ก็คิดหาวิธีค่ะว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีนะคะเพราะว่าอำนาจก็อยากได้ ครอบครัวก็อยากมีนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ไปปรึกษากับยอนกลาเทียนนะคะซึ่งก็เป็นนักบวชแล้วก็เป็นบิดาอุปถัมภ์ของพระองค์ด้วยนะคะเบเนดิกต์ที่ 9 เนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับยอนค่ะว่าอยากจะสละบัลลังก์และอยากจะให้ยอนเนี่ยรับต่อนะคะแต่มีข้อแม้ค่ะว่าไม่ได้ส่งต่อให้ฟรีๆนะคะจะต้องจ่ายเงินให้กับพระองค์ด้วยว่าง่ายๆก็คือการขายตำแหน่งพระสันตะปาให้กับคนอื่นนี่แหละค่ะทางด้านยอนเองนะคะก็รับข้อเสนอแล้วก็จ่ายเงินให้กับเบเนดิกต์ที่ 9 นะคะและขึ้นเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่ 6 นะคะในบันทึกเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่าเกรกอรีที่ 6 เนี่ยเป็นนักบวชที่เคร่งศาสนามากๆนะคะที่รับตำแหน่งมาก็เพราะว่าเป็นห่วงศาสนาที่กำลังเสื่อมโทรมไปเนาะก็เลยอยากจะขึ้นมาเป็นพระสันตะปาปานะคะเพื่อที่จะทำให้ศาสนาเนี่ยกลับมาน่าเลื่อมใสอีกครั้งนั่นเอง แต่เรื่องวุ่นๆของเบเนดิกต์ที่ 9 นะคะก็ยังไม่จบแค่นั้นค่ะทุกคนคือเบเนดิกต์ที่ 9 เนี่ยเขาก็ยังหาคนที่มาแต่งงานด้วยไม่ได้สักทีนะคะก็มีการบันทึกว่าพระองค์เนี่ยมีเสียงฉาวด้านเพศนะคะผู้หญิงก็เลยไม่กล้าที่จะมาแต่งงานด้วยเนาะสุดท้ายเบเนดิกต์เนี่ยก็เลยอยากที่จะกลับมาเป็นพระสันตะปาปาอีกครั้งค่ะแล้วก็หากองกำลังเพื่อที่จะมาโค่นล้มเกรกอรีที่ 6ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดภาวะสงครามกลางเมืองค่ะเพราะทั้งเบเนดิกต์ที่ 9 นะคะเกรกอรีที่ 6 แล้วก็ซิลเวสเตอร์ที่ 3 นะคะต่างก็อ้างสิทธิในบัลลังก์นี้นะสุดท้ายซิลเวสเตอร์ที่ 3 นะคะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาค่ะเบเนดิกต์ที่ 9 และซิลเวสเตอร์ที่ 3 นะคะก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งค่ะส่วนเกรกอรีเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นพระสันตะปาปาต่อได้นะคะเพราะว่าซื้อตำแหน่งมาเนาะจากนั้นนะคะก็มีการแต่งตั้งพระสันตะปาปาเคลเมนที่ 2 ค่ะขึ้นดำรงตำแหน่งนะคะเพื่อความเรียบร้อยของบ้านเมืองนั่นเองซึ่งเบเนดิกต์ที่ 9 เนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะคะทุกคนรอพระสันตะปาปาเคลเมนที่ 2 สิ้นพระชนม์เนี่ยเขาก็กลับมาทวงบัลลังก์พระสันตะปาปาอีกครั้งค่ะแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะทุกคนจนสุดท้ายเนี่ยตัวเองก็ถูกขับไล่ออกจากศาสนานะคะและถูกขับไล่ออกจากกรุงโรมด้วยสำหรับเรื่องราวหลังจากนั้นนะคะก็ไม่ได้มีบันทึกต่อค่ะว่าเบเนดิกต์ที่ 9 ไปไหนต่อนะคะบางตำราก็บอกว่าพระองค์เนี่ยหายไปเลยบางตำราก็บอกว่าพระองค์สำนึกผิดต่อบาปทั้งหมดที่ได้กระทำลงไปนะคะและสำนึกตนอยู่ในสมณเพศก็เป็นอันปิดฉากความวุ่นวายของพระสันตะปาปาที่อื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับด้านมืดของพระสันตะปาปาเนาะก็จูเชื่อว่าเรื่องราวของพระสันตะปาปาในด้านไม่ดีเนี่ยก็คงเกิดขึ้นในยุคนี้ยากแล้วนะคะพระสันตะปาปาเองก็มีบทบาทอำนาจน้อยลงด้วยถ้ายังทำอะไรผิดอีกนะคะประชาชนชาวคริสต์เนี่ยแน่นอนว่าคงไม่ยินยอมอย่างแน่นอนค่ะค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็จบลงไปแล้วเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ